Click for Tricks by พี่บ๊อบ ร่วมสร้างพลังสมองโดยมอวิต้าจากเนเจอร์กิฟต์
พบกันอีกแล้วครับ Click for Trick by พี่บ๊อบนาทีนะครับกับ click for clever dot com นะครับวันนี้มีเทคนิคการลบเลขเร็วไม่มีผิดครั้งที่หกแล้วนะครับห้าอันก่อนหน้ากลับไปดูนะครับถ้าใครยังไม่ดูถ้าใครดูแล้วดูซ้ำครับจะได้ไม่ลืมนะครับวันนี้ครับเทคนิคที่หกคือเมื่อตัวลบใกล้เต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันเมื่อตัวลบใกล้เลขพวกนี้เมื่อไหร่แล้วเราก็มันมีวิธีแบบง่ายๆให้น้องๆเอาไปใช้ได้เลยนะครับมาดูครับตัวอย่างเช่นโอ้โหตัวเลขเยอะแยะมากมายเลย สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ลบด้วย สามเก้าแปด สามเก้าแปด มันใกล้อะไรครับ สามร้อยเก้าสิบแปด พี่ว่าบอกว่าใกล้ สี่ร้อยไหมใกล้ สี่ร้อย นะอ่ะเอาไว้ก่อนนะครับถ้าลบตรงๆน้องลบได้ไหมได้ยืมกันกระจายยืมตัวทดตัวหักตัวล้างตัวโอ้ยเยอะแยะมากมายไม่เชื่อมาดูมาดูนะครับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ครับลบด้วย สามร้อยเก้าสิบแปด นะครับถ้าลบแบบนี้ลบกันตรงตรงลบแบบปกติครับอ่ามายืมเลขกันหน่อยแล้วมาช่วยกันนะครับมาช่วยกัน
สามลบแปดไม่ได้ครับยืมหกครับหกเหลือเหลือห้านะครับเพราะฉะนั้นสามก็เลยเป็นสิบสามสิบสามลบแปดได้ห้าครับคำตอบออกมาแล้วนะครับห้าลบเก้าไม่ได้ยืมอีกแล้วอีกหนึ่งครั้งครับยืมเจ็ดมาหกนะครับเหลือเป็นสิบห้าสิบห้าลบเก้าเหลืออะไรครับเหลือหกนะครับจากนั้นครับหกลบสามโอ้ยลบได้โชคดีไปครับก็เลยเหลือสามสองไม่มีตัวลบดึงลงมาเป็นสองครับ
ออกมาเป็น สองพันสามร้อยหกสิบห้า ใช่ไม่ใช่ถูกไม่ถูกมาดูกันครับถูกจริงด้วยโอ้โหโล่งเลยนะครับถ้าคิดผิดขึ้นมาเลยแย่เลยอายน้องๆนะครับต่อไปครับยี่สิบเก้าโอ้โหยี่สิบเก้าถ้าบอกเต็มสิบใกล้กับตัวเลขอะไรครับยี่สิบเก้าใกล้กับสามสิบมาดูนะฮะคำตอบออกมาเป็นหนึ่งร้อยเก้า สิบแปดก็ใกล้เลขเต็มสิบคือเลขยี่สิบนะครับแต่ช่างมันเถอะครับลบออกมาประมาณนี้ครับได้ออกมาเป็นห้าร้อยยี่สิบห้าถ้าไม่อยากลบถ้าไม่อยากพลาดมาตามเทคนิคครับอ๋อมีตัวอย่างเพิ่มเติมด้วยมีตัวอย่างอีกหนึ่งข้อครับเก้าร้อยแปดสิบสองลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดใกล้เลขหลักอะไรครับหลักร้อยคือเลขสองร้อยเดี๋ยวมาว่ากันนะครับแต่ถ้าลบธรรมดาแล้วคำตอบมาเป็นเจ็ดร้อยแปดสิบสี่มีอีกหนึ่งอีกครับโอ้โหตัวอย่างเยอะมากนะครับเพื่อให้น้องๆเห็นภาพนะครับว่ามันใกล้กับตัวเลขหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นใกล้อะไรทำให้เป็นตัวนั้นครับมาดูครับออกมาเป็น สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด นี่คือคำตอบนะครับเทคนิคมาเลยครับเมื่อเห็นโจทย์แล้วไม่อยากตั้งลบอีกแล้วนะครับมันพลาดเยอะมันพลาดง่ายแล้วเดี๋ยวลบผิดพลาดไปโอ้เสียดายคะแนนนะครับเทคนิคครับทำตัวลบให้เป็นจำนวนเต็มหลักสิบหลักร้อยแล้วก็หลักพันหลักหมื่นหลักแสนอะไรก็ว่ากันไปแต่ทำให้มันเป็นจำนวนเต็มซะทำไมถึงต้องทำให้มันเป็นจำนวนเต็มเพราะว่ามันง่ายครับสองครับบวกเท่าไหร่แล้วลบออกเท่านั้นเทคนิคมีแค่นี้ครับบวกเท่าไหร่ลบออกเท่านั้นจำก่อนหน้านี้ได้ไหมครับเวลาบวกอะไรลบเท่านั้นเวลาบวกอะไรก็ลบเท่านั้นคำตอบมันจะออกมาถูกต้องและเหมือนเดิมแต่มันจะง่ายขึ้นมาดูครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดลบยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าใกล้อะไรครับใกล้หลักสิบคือสามสิบถูกไหมครับอย่างนี้ครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ลบด้วย สามสิบลบหนึ่งครับ สามสิบลบหนึ่งคือยี่สิบเก้าถูกไหมครับถูกนะฮะจากนั้นกระจายลบเข้าไปครับปึ้งหนึ่งร้อยสามสิบแปดลบสามสิบบวกหนึ่งแทนครับ ลบสามสิบบวกหนึ่งแทนเห็นไหมฮะลบกระจายเข้าไปลบเจอสามสิบก็เป็นลบสามสิบลบมาเจอลบหนึ่งก็เลยเป็นบวกหนึ่งโอเคนะครับจากนั้นครับคำตอบออกมาเป็น นี่ไงครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดลบสามสิบเป็นลบง่ายครับมาลบหลักเดียวลบหลักสิบนั่นเองครับก็เลยเป็นหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดแล้วจากนั้นบวกหนึ่งทีหลังครับก็เลยเป็นหนึ่งร้อยเก้าง่ายกว่ากันเยอะเลยไม่ต้องยืมตัวหน้าไม่ต้องทดด้วยนะครับแค่กระจายตัวหลังออกมาให้กลายมาเป็นจำนวนเต็มๆซะเต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันนะครับมาดูตัวอย่างต่อไปครับห้าร้อยสี่สิบสามลบสิบแปดถ้าลบสิบแปด สิบแปดมันใกล้อะไรครับใกล้หลักสิบคือยี่สิบครับดังนั้นออกมาเป็นห้าร้อยสี่สิบสามลบด้วยยี่สิบลบสองครับอ่าจากนั้นครับปึ๊บ เอาลบกระจายเข้ามาครับ ห้าร้อยสี่สิบสามลบยี่สิบบวกสองถูกไหมครับกระจายลบเข้ามาด้านหลังก็เลยเป็นบวกสองจากนั้นครับนี่ครับเอามาจัดการกันครับห้าร้อยสี่สิบสามลบยี่สิบก็ลบหลักเดียวก็คือหลักสิบถูกไหมครับสี่ลบสองก็เหลือสอง ห้า สอง สามแล้วบวกด้วยสองตามหลังปิดท้าย แค่นี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยห้าร้อยยี่สิบห้าคำตอบมันง่ายครับถ้าเรารู้เทคนิคแล้วทำอะไรก็ทำได้ทำไวด้วยมาดูครับสามร้อยเก้าสิบแปดมันคือสี่ร้อยลบสองครับมันใกล้หลักร้อยคือสี่ร้อยลบสองจากนั้นลบหลักร้อยอย่างเดียวครับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ลบหลักร้อยด้วยสี่นะครับ ก็เหลือเป็น สองพันสามร้อยหกสิบสามนะครับนี่ครับลบหลักร้อยด้วยสี่ สองพันสามร้อยหกสิบสาม ดูด้วยตาเปล่าอย่างเห็นเลยครับจากนั้นบวกสองปิดท้ายครับอย่าลืมนะครับบวกสองปิดท้ายด้วยนะครับเพราะว่ามันคือสี่ร้อยลบสองนั่นเองคำตอบออกมาเป็น สองพันสามร้อยหกสิบห้า ง่ายกว่าไหมครับใครยืมใครตั้งใครทดอะไรต่างๆเลิกทำนะครับวิธีนั้นหาวิธีง่ายแบบนี้ทำดีกว่ามาดูตัวอย่างต่อมาครับถ้าเจอเก้าร้อยแปดสิบสองลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบ้างถามว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดใกล้กับหลักร้อยจำนวนเต็มๆคืออะไรครับสองร้อยถูกไหมครับดังนั้นครับพี่บ๊อบบอกว่ามันคือ ลบสองร้อยบวกสองมันนี่คือลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนั่นเองอ้ามาดูครับ เก้าร้อยแปดสิบสองนะครับลบด้วยสองร้อยบวกสองเห็นไหมครับจากวิธีเดิมๆที่เราทำมาเราทำรวบรัดไปเลยครับเพราะมันใกล้สองร้อยแต่มันห่างอยู่สอง ถ้ามันจะขยับเป็นสองร้อยแสดงว่ามันลบเพิ่มไปสองมันก็ต้องบวกเพิ่มกลับมาสองด้วยโอเคนะครับจากนั้นก็ลบหลักร้อยอย่างเดียวครับเก้าร้อยแปดสิบสองลบหลักร้อย เก้าลบสองก็เหลือเจ็ดเท่านั้นเองครับเพราะมันลบหลักเดียวมันง่ายครับบวกสองกลับมาก็เลยเป็นเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ มาดูตัวอย่างสุดท้ายครับ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ลบด้วยห้าร้อยเก้าสิบสี่ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ใกล้อะไรครับห้าเก้าสี่ใกล้กับหกร้อยถูกไหมครับแต่ว่ามันห่างจากหกร้อยอยู่หก ดังนั้นครับออกมาเป็น ลบหกร้อยบวกหกนี่ครับจบเลยแล้วลบหลักเดียวคือหลักร้อยครับหลักร้อยแปดลบหกเหลือสองออกมาเป็น สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วบวกกลับมาอีกหกนะครับอย่าลืม ออกมาเป็นคำตอบคือ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คราวนี้การลบเลขของเราก็จะง่ายแล้วก็ทำได้สบายๆไม่ต้องกลัวที่จะผิดอีกต่อไปนะครับเพราะนี่คือการลบเลขเร็วแบบไม่มีผิดครั้งที่หกแล้วนะครับมาดูที่มากันนะครับว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้นะครับที่มาของมันคือเหมือนกับกรณีอื่นๆก่อนหน้านี้มันทำให้มันทำง่ายขึ้นนั่นเองครับ หากเราลบตัวเลขเยอะๆมันยากเพราะมันต้องทดไปทดมายืมตัวข้างหน้าเอามาลบตัวข้างหลังยืมแล้วยืมอีกยืมแล้วเดี๋ยวก็ผิดนะครับมันยากทำให้ลบง่ายขึ้นด้วยกันบวกเข้าแล้วก็ลบออกด้วยตัวเลขตัวเดียวกัน อย่าลืมนะครับใกล้ตัวไหนบวกเข้าด้วยจำนวนเท่าไหร่ลบออกด้วยจำนวนเท่านั้นโอเคนะครับแล้วคราวนี้การลบเลขง่ายๆก็สามารถทำได้ทำด้วยตัวคุณเองก็ได้น้องๆเอาไปฝึกเอาไปทำแล้วจะทำให้เราคิดเลขเร็วขึ้นอย่างมหัศจรรย์แน่นอนเชื่อพี่บ๊อบครับ Click for Trick by พี่บ๊อบนาทีที่นี่ครับ click for clever dot com อ่ะพักผ่อนกันก่อนนะครับก่อนที่ดูเทคนิคต่อไปในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอขอบคุณมอวิต้าจากเนเจอร์กิฟต์